นี่คือในบริบท ของสมเกียรติอ่อนวิมล สวัสดีครับท่านผู้ฟังและท่านผู้ชมทาง YouTube เท่านั้นนะครับของอสมท เก้าสิบหกจุดห้า thinkingradio ทุกเช้าวันศุกร์ตอน หกนาฬิกา รายการในบริบทความยาว ยี่สิบ นาทีโดยกระผมสมเกียรติอ่อนวิมล ก็จะขึ้น YouTube แถมต่อเนื่องหลังจากที่ผมทำรายการโลกยามเช้าครบ ห้า วันแล้วนะครับ จันทร์ถึงศุกร์ ตอนตีห้าถึงหกโมงเช้า แล้วก็พอวันศุกร์แถมอีกนิดนึง ตอนหกโมงเช้าก็จะขึ้น YouTube เติมอีก ยี่สิบ นาที ในบริบทของข่าวสารในรอบสัปดาห์ที่ผ่านมา ว่ามีเรื่องอะไรที่เราจะ อ่าน คิดเขียนให้มันละเอียดลึกซึ้งนะอาจจะไม่ตื่นเต้นหวาดเสียวเท่าไหร่นักนะครับ แต่ว่าให้เข้าใจได้ลึกซึ้งมากยิ่งขึ้น วันนี้ในบริบท ยี่สิบ นาทีนี้ผมจะ อ่านเรื่องพระแท้ให้ท่าน ทั้งหลายได้ฟังและติดตามขึ้นสืบเนื่องมาจากสถานการณ์ หรือจะอาจจะเรียกว่า ปรากฏการณ์วัดไร่ขิงก็แล้วกันนะครับ ที่ทำให้ ผู้คนในยุคปัจจุบันอาจจะไม่เคยเห็นข่าวที่ตื่นเต้นหวาดเสียวมาก่อนในวงการพุทธศาสนาแล้วมาเจอเข้านะครับ เนื่องจากผมได้เจอมาเป็นเวลายาวนานในช่วงชีวิตการทำข่าวนั้นเวลาพระออกนอก สารบบของพระธรรมวินัยแล้วในสุดก็ต้องสึกไปมันจะเป็นเรื่องใหญ่เรื่องเล็กเรื่องมากเรื่องน้อยกี่ร้อยกี่พันล้านหรือว่าผู้หญิงกี่คนก็ตามเนี่ย มันก็เป็นกระบวนการที่สังคมไทยสังคมพุทธจะช่วยกันกลั่นกรอง แล้วก็ ทำให้ พระธรรมวินัยนั้นอยู่ในวิสัยของสงฆ์ได้ชัดเจนเป็นที่เคารพของชาวบ้านผู้ทำบุญมากขึ้น ดังคำที่ โฆษกประจำวัดต่างๆทั่วประเทศชอบโฆษณากันเวลามีงานวัดก็บอกว่าวัดจะดีก็เพราะมีชาวบ้านช่วยบ้านจะสวยก็เพราะวัดดัดนิสัย แต่คราวนี้เรามีพระราชบัญญัติคณะสงฆ์ ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้า เรื่อยมาสมัยจอมพลสฤษดิ์นะจนกระทั่ง สองพันห้าร้อยหกสิบ เนี่ยเราก็มีการปรับปรุงแก้ไขอยู่หลายครั้งอยู่นะ คือ คณะสงฆ์กับศาสนาพุทธ เชื่อมโยงกัน แต่คนละเรื่องกันนะศาสนาพุทธ มีพระสูตรพระวินัยพระอภิธรรมอันเป็น องค์ประกอบของ หนังสือสามเล่มใหญ่หรือว่าพระไตรปิฎกปิฎกทั้งสามนะครับ แล้วก็พระสูตรเนี่ย ประชาชนชาวบ้านอ่านกันเยอะนะ เพราะมันเข้าใจง่ายแล้วก็เพลิดเพลินมีเรื่องเล่าการเดินทางของพุทธเจ้าการเข้าเฝ้าพุทธเจ้าของบุคคลสำคัญต่างๆ นะครับ ส่วนพระ พระวินัยและพระอภิธรรมเนี่ยเป็นเรื่องของพระสงฆ์ที่จะต้องศึกษารายละเอียดและปฏิบัติตาม ปรากฏการณ์วัดไร่ขิงมันสะท้อนให้เห็นว่า มันมีเรื่องที่ประชาชนชาวบ้านเขาอ่านและเข้าใจแล้วว่าพระดีเป็นยังไงอันนี้จะอยู่ในพระสูตรสามัญญผลสูตร พระสงฆ์ก็น่าจะเข้าใจดีแล้วยิ่งกว่าฆราวาสว่าพระสงฆ์ที่ดีนั้นเป็นอย่างไรนะครับ วันนี้ก็มาทบทวนอีกสัก สิบห้าถึงยี่สิบ นาทีนะครับว่า พระไตรปิฎกสอนเรามาเป็นเวลา สองพันห้าร้อย กว่าปีแล้วว่าพระที่ดีเป็นยังไง พวกเราคนธรรมดาที่ไม่ได้บวชเรียนเท่ากับพระสงฆ์เนี่ย ก็อ่านพระไตรปิฎกฉบับสำหรับประชาชน ฉบับที่ย่อความจากฉบับยาวเต็มนะ ก็ได้นะครับของอาจารย์สุชีพปุญญานุภาพ พระไตรปิฎกฉบับสำหรับประชาชนแล้วก็เลือกอ่านเฉพาะ ที่เกี่ยวกับพระสูตร จะได้รู้ว่า มันจะมีสามัญญผลสูตรเป็นพระสูตรที่สองในคัมภีร์ทีฆนิกายศีลขันธวรรค พระสุตตันตปิฎก ว่าได้ผลของความเป็นสมณะคือประโยชน์ที่จะได้จากการดำรงเพศเป็นสมณะหรือบำเพ็ญสมณธรรม ก็แปลว่า ในพระไตรปิฎก อธิบายไว้แล้วการบวชนี่มันดียังไง คนที่ไปบวชเนี่ยจะได้ดิบได้ดีได้รับความเคารพเชื่อถือยังไงจากผู้คนทั้งหลาย ไม่ว่า ผู้ไปบวชนั้นก่อนหน้านั้นจะเป็นยาจกเป็นทาสเป็นชาวไร่ชาวนาเป็นคนจนหรือไม่กระทั่งเป็นโจรมาก่อนก็แล้วแต่นะครับพอบวชแล้วเนี่ยผู้คนเคารพยกย่องนับถือ เพราะว่า จะเข้าใจว่าเขาประพฤติปฏิบัติธรรม แม้กระทั่งพระเจ้าแผ่นดินยังกราบไหว้พระสงฆ์เลยนะครับ นั้นในพระสูตรเนี่ย จึงอธิบายโดยการเล่าเรื่องว่า อันนี้ในพระสูตรที่สองสามัญญผลสูตร พระเจ้าอชาตศัตรูพระราชาผู้ครองกรุงราชคฤห์แห่งแคว้นมคธ ทรงมีความกระหายใคร่รู้อย่างยิ่งถึงผลดีของความเป็นสมณะ ที่เห็นได้ในปัจจุบัน ก็จึงเสด็จตระเวนไปถามเจ้าลัทธิต่างๆในแคว้นมคธนั้น แต่ก็ได้รับคำตอบไม่ตรงคำถามเหมือนถามถึงเรื่องมะม่วงแต่รับคำตอบเป็นขนุน จึงทรงกังขาอยู่ในพระทัยตลอดเวลา ครั้นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเสด็จพร้อมด้วยภิกษุสงฆ์หมู่ใหญ่ไปประทับณสวนอัมพวัน ใกล้กรุงราชคฤห์ ซึ่งหมอชีวกะโกมารภัจถวายเป็นสังฆารามเป็นที่พักที่จำวัด พระเจ้าอชาตศัตรูก็เสด็จไปเฝ้าทูลถามปัญหานี้อีกกับพระพุทธเจ้า ทั้งหมดนี้ผม เป็นการอ่าน บทขยายความจากพระสูตรจากสามัญญผลสูตร เขียนเป็นบทที่เก้าบทส่งท้ายในหนังสือชื่อพระแท้ ของพระภาวนาวิริยคุณ หรือพระเดชทัตตชีโวรองเจ้าอาวาสวัดพระธรรมกาย เราจะไม่คุยเรื่องวัดพระธรรมกายคุยเรื่องความดีงามของหลวงพ่อทัตตชีโวที่เขียน เรื่องพระแท้ว่าเป็นอย่างไร แต่นี้มาอ่านบทส่งท้ายจะเข้ากับเรื่องที่เรากังวลอยู่ทุกวันนี้จากปรากฏการณ์วัดไร่ขิงคือว่า พระสูตร ก็เขียนไว้แล้วว่าพระที่ดีเป็นยังไง อันนี้บันทึกอยู่ในพระไตรปิฎก นั้นหลวงพ่อทัตตชีโวแห่งวัดพระธรรมกายเป็นรองเจ้าอาวาสเนี่ย ท่านเขียนไว้ในหนังสือเล่มนี้ให้ผมมานานแล้วนะครับผมกลับอ่านอีกทีอืมเข้าใจง่ายนะครับ ก็สรุปอย่างนี้ครับว่าหลวงพ่อมาขยายความอีกทีหนึ่งว่า คนที่บวชแล้วเนี่ย มันดียังไง หนึ่ง ผู้บวชสามารถยกฐานะทางสังคมสูงขึ้นจากเดิมคือแม้แต่ผู้ที่มีฐานะเดิมต่ำต้อยในสังคมเป็นทาสเป็นกรรมกรเป็นชาวนาก็พ้นจากความเป็นทาสเป็นกรรมกรเป็นชาวนาไปสิ้น ผู้คนก็ยกย่องนักบวชหรือพระสงฆ์ที่บวชแล้ว ได้รับการปฏิบัติด้วยดีจากฆราวาสทั้งหลายรวมทั้งพระมหากษัตริย์ ก็ปฏิบัติดีต่อพระสงฆ์เช่นเดียวกัน ประเด็นที่สอง ถ้าบวช ก็ทำให้ผู้บวชมีโอกาสอบรมจิตใจของตนเองให้มีสมาธิสูงยิ่งขึ้นจนบรรลุฌาน ที่หนึ่ง สอง สาม สี่ตามลำดับบรรลุฌานนี่มันมีหลายขั้นต่ำขั้นกลางขั้นสูงไปเรื่อยนะครับหนึ่ง สอง สาม สี่ ข้อที่สามผู้ผู้บวชบรรลุฌานแล้ว สามารถบรรลุวิชาแปดอันเป็นหนหนทางไปสู่ความหลุดพ้นอย่างแท้จริง นะเอาจะมีรายละเอียดในพระไตรปิฎกซึ่งผมเพียงจะสรุปเอาง่ายๆคร่าวๆอย่างนี้ก่อนนะกันว่าบวชแล้วคนเขาเคารพไม่ว่าเราจะมาจากไหน สองบวชแล้วอบรมจิตใจตัวเองให้สูงขึ้นจึงบรรลุฌานที่หนึ่งถึงที่สี่สามบวชแล้ว เมื่อบรรลุฌานแล้วก็บรรลุวิชาความรู้แปดขั้น ก็สมบูรณ์นะครับไม่น่าจะเล่นการพนันออนไลน์ <laughs> ฉ้อโกงเงินวัดหรือแอบมีอะไรกับผู้หญิงที่มาข้องแวะด้วยในวัดนะครับหรือสีกา หลวงพ่อทัตตชีโว อธิบายต่อไป ซึ่งเป็นการ ไม่ใช่ตีความนะเป็นการขยายความให้เราเข้าใจง่ายในภาษาของท่าน แต่ก็ยังคงความขลังของภาษาดั้งเดิมไว้ในพระไตรปิฎกอยู่ที่แปลเป็นไทยแล้วจากบาลีนะครับ หลวงพ่อทัตตชีโวบอกว่าการศึกษาสามัญญผลสูตรนี้นอกจากผู้ศึกษา จะได้รับความรู้ในด้านพระธรรมวินัยแล้วยังจะได้ข้อคิดต่างๆอีกเป็นอเนกประการ ซึ่งอาจจะกล่าวได้โดยย่อดังนี้ หนึ่ง คุณลักษณะของพระภิกษุที่ดีในพระพุทธศาสนา ระดับที่หนึ่งคุณลักษณะของพระภิกษุที่ดีในเบื้องต้น ระดับที่สองคุณลักษณะของภิกษุที่ดีในเบื้องกลาง ระดับที่สามคุณลักษณะของพระภิกษุที่ดีในเบื้องสูงนี่ผมจะกลับไปอ่าน เป็นข้อๆในรายละเอียดอธิบายให้เข้าใจ ภิกษุที่ดีในเบื้องต้นเป็นอย่างนี้ครับหนึ่งบวชยังมีเป้าหมาย คือบวชเพื่อฝึกอบรมตนให้เป็นบุคคลดีด้วยประการทั้งปวง มีการสำรวมกายวาจาและใจ มีการศึกษาเพื่ออบรมจิตใจทั้งภาคทฤษฎีและปฏิบัติ หรือที่เรียกในภาษาศาสนาว่าภาคปริยัติและปฏิบัติ โดยการศึกษาพระไตรปิฎก การเจริญภาวนาตามวิธีที่ถูกต้องจนสามารถทำจิตใจให้สงบและผ่องใสขึ้นตามลำดับ อันเป็นเหตุให้เกิดปัญญาขึ้นตามลำดับ สามารถเข้าใจลึกซึ้งถึงสัจธรรมของโลกและชีวิตตามคำสั่งสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า นั่นคือข้อหนึ่ง เมื่อเราบวชเป็นพระแล้ว มีเป้าหมาย ในชีวิตในการศึกษาพระธรรม ข้อสองเมื่อบวชแล้วเราก็สำรวมระวังในพระปฏิโมกข์อยู่เสมอคือถึงพร้อมด้วยมารยาทและการเดินทางไปสู่ที่โคจรอโคจรนะ มีปกติเห็นภัยในโทษแม้เพียงเล็กน้อยและสมาทานศึกษาอยู่ในสิกขาบททั้งหลายคืออยู่ในศีลในธรรมตลอด ข้อสามเมื่อบวชแล้วก็เป็นผู้มีอาชีพบริสุทธิ์ อาชีพของพระภิกษุตามพุทธบัญญัติ มีอยู่อย่างเดียวคือการบิณฑบาต ซึ่งเป็นการขอตามแบบอริยประเพณี บิณฑบาต คืออาชีพเดียวนะครับไม่มีอย่างอื่นไม่มีอาชีพจัดงาน อะไรฝังลูกนิมิตปิดทองอะไรก็แล้วแต่ ข้อสี่เมื่อบวชแล้วพระภิกษุรูปนั้นก็จะถึงพร้อมด้วยศีล เนี่ยคุณคุณสมบัติเบื้องต้นสี่ประการเป็นพระที่แท้พระที่ดี ระดับที่สองมาสู่ระดับดีในเบื้องกลางเมื่อกี้เบื้องต้นนะครับ คุณลักษณะของพระภิกษุที่ดีในเบื้องกลางหลวงพ่อทัตตชีโวอธิบายความจากพระไตรปิฎกว่า พระภิกษุที่มีคุณสมบัติครบถ้วนสี่ประการที่กล่าวไปเมื่อกี้นี้แล้วนะหากสามารถพัฒนาจิตใจขึ้นไปอีกห้าระดับดังต่อไปนี้ย่อมสมควรได้ชื่อว่าเป็นนักบวชที่ดีในเบื้องกลาง นะฮะ เบื้องต้นก็คือบวชมีเป้าหมายสำรวมระวังในพระปฏิโมกข์มีอาชีพบริสุทธิ์คือบิณฑบาตอย่างเดียวแล้วพร้อมด้วยศีลพอเบื้องกลางก็จะเติมไปอีกนะข้อห้า สำรวมอินทรีย์ ข้อหกประกอบด้วยสติสัมปชัญญะข้อเจ็ดสันโดษ ข้อแปดละนิวรณ์ ข้อเก้าบรรลุรูปฌาน อธิบายดังนี้ครับ สำรวมอินทรีย์เมื่อพระภิกษุปรากฏตัวต่อหน้าผู้อื่นยิ่งจะต้องสำรวมระวังกิริยามารยาทและการพูดจาอยู่เสมอ ให้สมควรที่จะได้รับการเคารพกราบไหว้จากฆราวาส หรือจากผู้มีอาวุโสต่ำกว่า อย่างไรก็ตามพระภิกษุที่สำรวมระวังในพระปาติโมกข์อยู่เสมอจนเป็นนิสัยย่อมสามารถสำรวมอินทรีย์ได้ทั้งต่อหน้าและลับหลังผู้อื่นอยู่แล้วเป็นปกติ ข้อหก ประกอบด้วยสติสัมปชัญญะคือไม่ปล่อยใจเลื่อนลอยหรือเผลอสติ อันจะเป็นเหตุให้ผู้อื่นเสื่อมศรัทธา ข้อเจ็ดเป็นผู้สันโดษพระภิกษุผู้สันโดษจะต้องมีความพอใจตามมีตามได้ไม่เที่ยวออกปากขอโน่นขอนี่จากญาติโยมซึ่งจะทำให้เป็นที่เสื่อมศรัทธาแก่ญาติโยมได้ ข้อแปด ละนิวรณ์ทั้งห้าได้ข้อนี้แม้เป็นเรื่องภายในจิตใจเฉพาะตัวพระภิกษุเองก็ตาม เราทั้งหลายก็พอจะสังเกตได้จากวัดปฏิบัติหรือการแสดงออกของท่านเช่น ท่านไม่แสดงความโกรธความเกลียดบุคคลอื่นไม่แสดงความหดหู่ท้อแท้ หรือเบื่อหน่ายชีวิต ไม่แสดงความลังเลสงสัยในพระธรรมวินัยอันนี้ก็คือนิวรณ์ทั้งห้านะครับ ละได้หมดเลย ในทำนองตรงกันข้ามผู้ที่มีวัดปฏิบัติสงบสำรวมแต่อาจหาญร่าเริงอิ่มเอิบในธรรม สามารถให้กำลังใจหรือชี้ทางสว่างให้แก่ฆราวาสได้ ข้อเก้า บรรลุรูปฌาน สำหรับเรื่องนี้คงเป็นสิ่งที่เราจะรู้ได้ยาก ถ้าพระภิกษุไม่บอกเองและถ้าท่านบอกก็จะเป็นการผิดวินัย สรุปแล้วก็คือเราจะไม่มีทางรู้โดยตรง ว่าพระ สงฆ์รูปนั้นบรรลุฌานแล้วหรือไม่ เพราะท่านบอกไม่ได้ถ้าบอกก็ผิดครับแล้วเราก็ไม่รู้อันนั้น ตัวท่านเองนะจะรู้ เพราะฉะนั้นเอาไปแปดข้อบวกข้อที่เก้ายากหน่อยนะครับ ฌานบรรลุรูปฌาน อย่างไรก็ตามพุทธศาสนานั้นถือว่าใจคนเรานั้นสำคัญยิ่งนัก ดังพุทธศาสนสุภาษิตว่า ธรรมทั้งหลายมีใจเป็นหัวหน้า ดังนั้นพระพุทธศาสนาจึงเน้นการพัฒนาจิตใจด้วยการเจริญภาวนาซึ่งเป็นวิธีเดียวที่จะตะล่อมใจให้หยุดให้นิ่งอยู่ในศูนย์กลางกาย ถ้าใจเราหยุดนิ่งแน่นที่ศูนย์กลางกายได้เมื่อไร เมื่อนั้นใจก็จะประภัสสรคือสว่างโพลง อันนี้ผมอธิบายเพิ่มแทนหลวงพ่อนะขออภัยหลวงพ่อด้วยนะก็คือธรรมกายเนี่ยจะสอนให้เราหยุดนิ่งอยู่กลางกาย กลางของกลางจะอยู่แถวแถวหน้าท้องประมาณนั้นนะครับ นั่นหลวงพ่อก็เอามาสอดแทรกคำนี้ไว้นะครับซึ่งเป็นของดี ถ้าเรามีสมาธิมองดูร่างกายเราแล้วนิ่ง อะไรมันอยู่ในใจมันก็สว่าง แน่นอยู่ที่ศูนย์กลางนะนี่ผมก็ไม่ได้มีความตั้งใจจะให้ท่านเข้าวัดพระธรรมกายจนละทิ้ง หลักการพื้นฐานผมให้อ่านพระไตรปิฎกเท่านั้นเองจะได้เข้าใจปรากฏการณ์วัดไร่ขิง พออ่านเสร็จแล้วก็จะได้เข้าใจปรากฏการณ์วัดพระธรรมกายด้วยว่า พระในวัดนี้เองก็มีปัญหาเหมือนกันนะแต่ว่าวันนี้เราจะไม่พูดเรื่องนั้นเพราะเรื่องมันเก่าแล้ว ผมว่าวัดนี้ก็อยู่ในระหว่างปรับปรุงฟื้นฟู ธรรมะแห่ง สถานภาพว่างั้นเถอะนะครับ เมื่อใจประภัสสรสว่างโพลงภิกษุรูปใดที่มีใจสงบสว่างในขั้นต้นย่อมหมายความว่าท่านละนิวรณ์อันเป็นกิเลสอย่างกลางได้แล้ว สามารถบรรลุรูปฌานขั้นต้นได้ถ้าท่านสามารถพัฒนาใจให้สว่างขึ้นอีกได้ก็ย่อมบรรลุฌานขั้นสูงขึ้นไปตามลำดับ ความสว่างในจิตใจของภิกษุผู้บรรลุรูปฌานนี้ นอกจากจะยังผลให้ท่านมีกิริยาวาจาสงบสำรวมอย่างสำรวมอย่างยิ่งทั้งสามารถแสดงธรรมให้เข้าใจได้ง่ายแล้วหน้าตาผิวพรรณของท่านยังจะผ่องใสจนสังเกตได้อีกด้วย ระดับที่สามคุณลักษณะของภิกษุที่ดีในเบื้องสูง พระภิกษุที่ดีในเบื้องสูงนั้นหมายถึงพระภิกษุที่มีความรู้แจ้งหรือความรู้วิเศษอันได้แก่วิชาสามอภิญญาหกและวิชาแปด วิชาสามประกอบด้วยหนึ่งบุพเพนิวาสนุสติญาณคือญาณ หรือความรู้ที่ทำให้ระลึกชาติได้ สอง จุตูป ปาตญาณคือญาณที่ทำให้รู้เรื่องการเกิดการตายของสัตว์ทั้งหลายหรือญาณพิเศษที่ทำให้ดูอะไรเห็นได้หมดตามความปรารถนา สาม อาสวักขยานคือญาณหรือความรู้ที่ทำให้สิ้นอาสวะกิเลส อภิญญาหกประกอบด้วยอิทธิวิธีคือแสดงฤทธิ์ต่างๆได้เช่นนิรมิตกายคนเดียวให้เป็นหลายคน ทิพโสตหรือหูทิพย์ญาณพิเศษทำให้ฟังอะไรได้ยินหมดตามความปรารถนา เจโตปริยญาณคือญาณที่สามารถรู้ใจคนอื่นได้ ปุพเพนิวาสานุสติญาณคือความรู้ที่ทำให้ระลึกชาติได้ ทิพจักขุคือตาทิพย์หรือ จุตูปาตญาณ หกอาสวัคยานคือความรู้ที่ทำอาสวะกิเลสให้สิ้น วิชาแปดประกอบด้วยวิปัสสนาญาณคือญาณในวิปัสสนาที่จะพยุงจิตของผู้บรรลุธรรมกายโคตรภูขึ้นไป สู่ธรรมกายพระโสดา พระสกทาคาพระอนาคามีและพระอรหันต์ไปตามลำดับ สอง มโนมยิทธิคือฤทธิ์ทางใจทำให้สามารถนิรมิตกายอื่นจากร่างกายของตนได้ ซึ่งก็คือการเข้าถึงกายในกายได้นั่นเอง สาม อิทธิวิธีแสดงฤทธิ์ต่างๆได้เช่นนิรมิตกายคนเดียวให้เป็นหลายคน สี่ ทิพโสตคือหูทิพย์ห้า เจโตปริยานหรือญาณที่สามารถทายใจคนอื่นได้หก บุพเพนิวาสานุสติญาณคือความรู้ที่สามารถทำให้ระลึกชาติได้เจ็ด ทิพจักขุคือตาทิพย์หรือจตูป ปาตญาณแปด อาสวัคยานคือความรู้ที่นำอาสวะกิเลสให้สิ้น คือ หลวงพ่อจะลงรายละเอียดมากจนเราต้องทำความเข้าใจนะครับผมอยากจะรู้พระดีเป็นยังไง ผมเอาขั้นต้นขั้นกลางพอถึงขั้นสูงแล้วผมก็จะ ต้องตั้งคำถามใหม่นะครับว่า อันนี้เป็นแนวคิดของธรรมกาย แล้วธรรมกายเนี่ยจะตีความหรือจะใช้ คัมภีร์หลักหรือหรือว่าพระไตรปิฎกเนี่ยในรูปแบบที่หลายฉบับ แต่ว่าถ้าเป็นพุทธดั้งเดิมคลาสสิกที่ไทยเราอยู่ในในเราว่าพุทธหินยานนะ ของไทยเราก็จะอาศัยพระไตรปิฎกที่สังคายนาครั้งที่สอง ทางธรรมกายเขาก็จะบอกเอาหลายฉบับมารวมกันอันนี้เป็นข้อขัดแย้งเป็นปัญหานะวันนี้ผมจะไม่ลงไปคุยเรื่องนั้นนะเดี๋ยวจะทะเลาะกันเปล่าๆ แต่ว่าข้อดีของหลวงพ่อ พระเดชทัตตชีโวแห่งวัดพระธรรมกายก็คือการพูดถึงภิกษุที่ดีขั้น ขั้นเบื้องต้นแล้วก็เบื้องกลางพอถึงเบื้องสูงแล้วผมก็จะต้องต้องไปหาอ่านอีกอีกมากมายนะเราเอาเฉพาะ ภิกษุที่ดีในเบื้องต้นนะว่าเป็นใครมาจากไหนบวชแล้วคนเคารพหมดนะแล้วก็ปฏิพฤติประพฤติปฏิบัติดีนะแล้วพอเบื้องกลางก็จะละเว้นเลิกอะไรต่างๆได้เป็นผู้สันโดษพร้อมด้วยศีล ส่วนเบื้องสามดูจะมีความวิเศษอยู่หลายอย่างผมจะขอพักไว้ให้ท่านผู้ฟังไปถกเถียงกันเองนะครับ ตอนนี้หลวงพ่อก็ เขียนอีกตอนหนึ่งว่าจากสามัญญผลสูตร หมายถึงหลวงพ่อทัตตชีโวนะ ท่านผู้อ่านคงพอจะมีข้อสรุปในใจได้แล้วว่าพระภิกษุในพุทธศาสนาที่พุทธศาสนิกชนไม่ควรให้ความไว้วางใจถึงขั้นยึดเป็นที่เคารพนับถือต้องหลีกให้ห่างนั้นมีลักษณะเป็นอย่างไร ถ้าเราจะเริ่มพิจารณาจากปัจจัยเบื้องกลางแล้ว ก็จะประมวลลักษณะไว้คร่าวๆก่อนจบรายการทางนี้นะครับ ถ้าเรารู้ว่าไม่ควรเคารพก็คือ บวชโดยไม่มีศรัทธาในพระธรรมวินัยหย่อนยานในพระปฏิโมกข์ชอบไปในที่ที่ไม่ควรไปไปสู่อโคจรชอบเล่นการพนันโอ้โหถ้าเป็นเจ้าอาวาสแล้วเล่นการพนันก็จบแล้วนะครับไม่ใช่เลยนะครับ สนใจพูดคุยเรื่องการรบเรื่องแฟชั่นก็ไม่ใช่อาสารับใช้งานต่างๆอันเป็นเรื่องฆราวาสก็ผิด เลี้ยงชีพด้วยเดรัจฉานวิชาเป็นหมอดูหมอเสน่ห์หมอผีปลุกเสกก็ผิดเป็นพระที่ไม่ดีเล่นเกมต่างๆหมากรุกหมากฮอสเล่นไพ่สนุกสนานเล่นตะกร้อเล่นเกมคอมพิวเตอร์ก็เป็นพระที่ไม่ดี โอ้อวดความรู้ความสามารถของตนเองดูถูกพระรูปอื่นก็ไม่ดีไม่สำรวมอินทรีย์ทั้งหกกายวาจาใจมโนสารพัดอย่าง เทศผิดเพี้ยนไปจากพระธรรมวินัยก็ผิดใช้กลอุบายหลอกลวงให้สาธารณชนเข้าใจผิดก็ผิดไม่สันโดษก็ผิดนะครับเพราะฉะนั้นเราก็จะจบอย่างนี้นะครับว่าที่จริงเรารู้กันแล้วว่าพระไม่ดีมันเป็นยังไง แต่ก็ยังปล่อยให้เกิดขึ้น เพราะฉะนั้นถ้าสังคมศาสนิกชนหรือพุทธศาสนิกชนไม่ช่วยกัน ไม่จัดการปรากฏการณ์วัดไร่ขิงก็จะเป็นปรากฏการณ์วัดอื่นๆตลอดเวลานะเพราะฉะนั้นเราต้องอ่านพระไตรปิฎก หรืออ่านคำวิจารณ์พระไตรปิฎกจากพระสงฆ์ผู้เจริญที่เขียนให้เราอ่านไม่ว่าจะเป็นวันนี้พูดเฉพาะหลวงพ่อที่ผมคิดว่าเคารพในวิธีคิดของท่าน อันเป็นหลักที่เราควรจะปฏิบัติตามก็คือหลวงพ่อทัตตชีโวในเรื่องพระที่ดีพระไม่ดีมองยังไงนะฮะเอาละครับหมดเวลาของ รายการในบริบทของกับผมสมเกียรติอ่อนวิมลในวันนี้แต่เพียงเท่านี้นะครับแล้วในโอกาสหน้าคือวันศุกร์หน้าก็จะขึ้น YouTube ในเรื่องอื่นๆต่อไปวันนี้ขอให้ทุกท่านมีความสุขและมีธรรมะอยู่ในหัวใจสวัสดีครับ นั่นคือในบริบทของสมเกียรติอ่อนวิมลสวัสดีครับ